คำสาธุการเมื่อพระแสดงธรรมจบ สาธุ พุทธะสุโพธิตา สาธุความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุ ธัมมะสุธัมมตา สาธุความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุ สังฆสุปฏิปัตติ สาธุความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อะโห พุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อะโห ธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อะโห สังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อะหัง พุทธัญจะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ สะระณัง คะตา ข้าพเจ้าถึงแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง